เด่นคุณน้ำหนักลด 10 กิโลกรัม มดดำลั่นยังเกลียด ฝ่ายชายรู้ข้อเสีย เรื่องนี้ทำร้ายแกรน ออกมาเปิดใจครั้งแรกในรายการแฉสำหรับแกรนกรภัสสรหรือแกรนเดอะสตาร์หลังจบความสัมพันธ์กับพระเอกหนุ่มเด่นคุณงามเนตร โดยเจ้าตัวบอกว่า สาเหตุเกิดจากปัญหาสะสมหลายอย่าง คบกันมานานเกือบ 6 ปี เลิกกันหลังวาเลนไทน์ไม่กี่วัน รับรู้ปัญหามาตลอด เรามีความเกรงใจกันมาก จนไม่ได้สื่อสารกันตรงๆ บางอย่างมองข้ามไปจนไม่รู้ตัว เราทั้งคู่คิดว่าการลดความสัมพันธ์เป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้ว โดยในรายการมีบางช่วงบางตอนที่มดดำคชาภาบอกว่า สิ่งหนึ่งที่เป็นข้อเสียของเด่นคุณคือ เป็นคนชอบพูดตรงๆ โดยที่เด่นคุณไม่คิดอะไร แต่คนฟังจะเจ็บ แกรนก็ยอมรับว่ามีส่วนด้วย มดดำเสริมต่อว่า เด่นคุณคือคนพูดไม่คิด บางทีมดดำยังเกลียดขี้หน้า เด่นคุณก็รู้ว่าเรื่องแบบนี้มันทำร้ายแกรน และเมื่อถามว่ายังรักไหม เด่นคุณก็บอกว่ายังรักแกรน จนแกรนน้ำตาไหลเสียงสั่นกลางรายการ หลังจากเลิกกันเด่นคุณน้ำหนักลดไปกว่า 10 กิโลกรัม แกรนก็รับรู้ว่าเขาเครียด เขาเป็นคนจริงจัง ส่วนโอกาส return แกรนบอกว่าตอนนี้ไม่รู้เลย แต่เราอยู่แบบนี้มันโอเคขึ้นเรื่อยๆ ตอนแรกมันแย่ แต่เวลาทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น ถ้าเราผ่านช่วงแรกมาได้มันจะดี ช่วงแรกอาจจะเป็นระยะห่างเยอะหน่อย แต่ตอนนี้เรากลับมาถามไถ่พูดคุยกันได้ โดยที่ไม่รู้สึกฟูมฟายแล้ว แกรนอยากให้เขามีความสุขในทุกๆวัน แกรนก็หวังดีเสมอตั้งแต่รู้จักกันมาจนถึงวันนี้ มีแต่ความปรารถนาดีให้กัน ดีใจที่เขาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต